นี่ก็เป็นตู้เย็น ตู้แช่นะครับ haier นะครับ รุ่นนี้นะครับซื้อยากนะครับของหมดนะครับ ก็เพิ่งมาส่งเมื่อประมาณบ่าย 3นะครับก็ต้องพักเครื่อง2ชั่วโมงนะครับโดยที่ยังไม่เสียบปลั๊กนะอันแรก นะครับเรายังไม่เสียบปลั๊กนะครับ อันนี้ก็ หลังจาก2ชั่วโมงแล้วนะครับเขาก็บอกว่าให้ เปิดไว้1ชั่วโมงนะครับ ถ้า1ชั่วโมงแล้วไม่เย็นก็ให้โทรไปบอก นะครับ ก็ตอนนี้ก็เขาบอกว่าอย่าเพิ่งแกะพลาสติกอะไรทั้งสิ้นนะครับ ให้เรียนก่อนนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็อย่าเพิ่งแกะ นะครับ เดี๋ยวเราดูข้างในกันนะครับ ก็มี1ชั้น2ชั้น3ชั้นมี4ชั้นนะครับที่เป็นลิ้นชักนะฮะแล้วข้างบนก็ เป็นชั้นวางนะครับ ซึ่งก็มีด้านข้างด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราสักแป๊บหนึ่งนะครับก็จะเสียบปลั๊กใช้งานครับผม โอเคนะครับตอนนี้ได้เวลาแล้วนะครับ ก็2ชั่วโมงนะฮะโอเคนะครับ ตอนนี้ก็เครื่องก็เริ่มทำงานนะนี่ นะครับ ตอนนี้เป็นโหมด Freeze นะครับ มี3โหมดนะ Freeze Soft Freeze แล้วก็ F Freeze นะ นี่ออกเปลี่ยนโหมดได้นะครับ แล้วก็อุณหภูมินะตอนนี้ขึ้นที่18นะครับโอเค เดี๋ยวเรารอสักชั่วโมงหนึ่งนะครับ ก็ทดสอบแล้วว่าตู้สามารถใช้งานได้ดีนะครับก็คือ เย็นเฉียบเลยนะครับคราวนี้มาดูข้างในกันนะครับ อันนี้ไฟนะฮะไฟเป็น LED เนาะนี่นะครับ เก็บนมสต็อกเทียบเลยนะครับโอ้โห นะฮะนี่ยังมีที่ให้อีก นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ครับสวัสดีครับ